ผมอยากเป็นศิลปินตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ เคยมีความฝันว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้ครับ แต่ว่าตอนนั้นมันแบบการเป็นศิลปินมันดู ห่างไกลกับผมเกินไป ผมพยายามหลายรอบมากครับ แต่ว่า มันก็ไม่สำเร็จสักที จน ผมก็เลิกเป็นศิลปินไปจน ลืมไปด้วยซ้ำว่าผมอยากเห็นภาพแบบนี้อะ ผมเพิ่งจำได้เองว่าผมอยากเห็นแบบนี้ เมื่อวานนี้ตอนขึ้นมา blocking ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ความฝันของผมเป็นจริงครับ
ขอเสียงปรบมือให้อาร์ตี้หน่อยค่ะ
ตาคุณละ
สิ่งที่หนูกำลังจะพูดมันอาจจะดู contrast กับสิ่งที่ทุกคนเพิ่งได้ยินไปเมื่อกี้ค่ะ หนูไม่เคยอยากเป็นศิลปินเลย ไม่เคยเชื่อว่าตัวเองจะทำได้ ก็เลยรู้สึกว่า ไม่มีความคิดนี้อยู่ในหัวมาก่อน จนกระทั่ง มีโอกาสเข้ามามี พี่โดม ติดต่อเข้ามาวันนั้นก็ ยังคิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้อยู่ดีค่ะ ก็แค่ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูเป็นคนไม่กล้าร้องเพลงมาก่อน ไม่กล้าเลย ขอบคุณ ค่ายนี้มากๆที่ ทำให้หนูได้ กล้าลองทำมันอีกครั้ง จนคือจริงๆ ตอนเด็กๆ หนูเป็นคนชอบร้องเพลงมากค่ะ แต่ว่าพอหนูโตขึ้นแล้ว หนูก็ เกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นจากหลายๆอย่าง เพื่อนล้อเพื่อนแซวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน คิดว่าการร้องเพลงมันไม่ใช่ความสุขของตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณทุกๆคน ที่บอกว่าแบบหนูแตกต่างนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูแค่รู้สึกว่าการที่หนูไม่เหมือนใครมันแย่มากเลย การที่หนูไม่สามารถร้องเพลงสูงๆได้มันผิดมากเลย ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูได้ลองเป็นตัวของตัวเองดู ขอบคุณป๊าขอบคุณแม่ ที่ support หนูตลอดเลย ไม่ว่าหนูจะอยากเรียนเต้นหรือว่า อยากเรียนร้องเพลงหรือแม้กระทั่งการที่หนูย้ายมาอยู่กรุงเทพ รักป้ากับแม่นะ ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆค่ะวันนี้มีความหมายสำหรับหนูมากๆ
ก็
น้องบอกว่า
เราถูกแล้วถูกแล้วเราถูก
น้องบอกว่า เดี๋ยวหนูพูดกับดีๆเลยก็ได้
มันน่าจะพูดเรื่องประมาณเดียวกันอยู่แล้วค่ะเลย
จะพูดก่อนไหม
ไม่ตายอยู่อ่ะ
ที่จริงหนูเขียนบทไว้เพราะว่า <laughs> หนูสองคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ หวังว่า ทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่หนู กำลังจะพูดระหว่างที่ใส่บทไปอยู่นะคะ คือแบบ ทุกวันที่เรามาได้รันทูดีวีหนูก็ร้องไห้ทุกวันเลยเพราะว่า หนูไม่คิดว่าหนูจะเห็นภาพนี้แบบคนมาดู คอนเสิร์ตของเราแล้วก็ ร้องไห้กับดาด้าแล้วก็ ดีใจมากๆที่ <laughs> ดีใจมากๆที่ทุกคนมาดูพวกเรานะคะก็ขอบคุณมากๆก็ ขอบคุณพี่มุกพี่โดมพี่เฟิร์นที่เห็นอะไรในตัวหนูสองคน ถึงแม้หนูสองคนจะดื้อแล้วก็ นั่นแหละ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอไม่พูดมากไปกว่านี้แล้วค่ะ
ขอบคุณที่ พาหนูมาจากภูเก็ตแล้วก็ ให้หนูมาเป็นศิลปินนะคะหนูไม่รู้จะพูดขอบคุณยังไงแล้วก็ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ครอบครัวหนูได้มาดูแบบคุณย่าแล้วก็ป๊าลูกรักนะลูกทำได้แล้วนะลูกเป็นศิลปินแล้วคนมาดูลูกเต็มเลย ขอบคุณทุกคนนะ
ก็อยากพูดเหมือนกันว่าจริงๆการเป็นศิลปินไม่ใช่ความฝันเหมือนที่พิมพ์มาไม่ใช่ความฝันของหนูกับดีดี้แต่ว่า เป็นความฝันของคุณย่า ที่หนูมาอยู่ตรงนี้ได้ที่หนูย้ายมาจากภูเก็ตเพื่อที่จะมาอยู่ที่นี่เพราะว่า คุณย่าเป็นคนที่คอย support คอยผลักดันหนูมา ในทุกเรื่อง แล้วก็มันยากมากที่จะทำให้คุณย่าหนูพูดคำว่าแบบคุณย่าภูมิใจออกมาก็หวังว่าวันนี้คุณย่าจะภูมิใจในตัวลูกสองคนนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณย่า แล้วก็ครอบครัวหนูที่ รวมถึงดิดเอ็นด้วยที่คอย <laughs> ไม่รู้เรื่อง นั่นแหละค่ะรักค่ะขอบคุณค่ะ